ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเคยครับผมเป็นพระอุปคุตนะครับของหลวงปู่ขุ้ย วัดซับตะเคียนนะครับผม หลวงพระอุปคุตนะครับท่านก็เป็นพระที่มี พลังนะครับ เรื่องของคุ้มกันภัยให้โชคนะครับมีตำนานเล่าว่าท่านออกมาปราบมารนะครับช่วงสังคายนาพระไตรปิฎก นะครับผม แล้วก็ท่านเป็นพระเพิ่ม พระที่นำมาซึ่งโชคลาภ ท่านจึงเป็นพระนำ คุ้มภัยให้โชค นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองชนวนนะครับ หลวงปู่ขุ้ยวัดซับตะเคียน นะครับเสกนะครับผมท่านหลวงปู่ขุ้ยเสกนะครับผม เนื้อหาดีมาก นะครับ ข้างหน้าเขียนว่า หลวงปู่ขุ้ย ข้างหลังเขียนว่านะครับดวงดีมีไม่รู้จักหมด นะครับใต้ฐานก็ฝังนะครับ เรื่องของชานหมากแล้วก็ผง นะครับ ผงมงคลผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผม พระอุปคุตนะครับ ปางจกบาทเนี่ยก็เป็นตำนานว่านะครับช่วงที่ระหว่างท่านกำลังจะฉันภัตตาหารนะครับท่านก็ตกลงไปในบาตรแล้วก็มองพระอาทิตย์ ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาใกล้จะหมดเพลนะครับพระอาทิตย์ก็หยุดให้ท่านฉันจนกระทั่งหมดนะครับ จนกระทั่งฉันเสร็จแล้วก็ถึงเดินต่อนะครับเพื่อที่ให้ท่านทันนะครับที่จะฉันในเพล นะครับผม สนใจนะครับองค์นี้ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุก รายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับเติมนิดนะฮะ หลวงปู่ขุ้ยเนี่ยท่านเป็นศิษย์นะครับ หลวงพ่อทบนะครับชนแดนนะครับผม พระของท่านมีประสบการณ์มากนะครับไม่ว่าจะฉีดเข็มฉีดยาแล้วไม่เข้า ใช้เข็มฉีดยาฉีดแล้วไม่เข้านะครับปืนยิงไม่ออก ป้องกันอุบัติภัยต่างๆนะครับ แล้วก็พระอุปคุตองค์นี้นะครับท่านก็จะมีโค้ดนะครับ ต่อเป็นตัวนะ นะครับ นะโมนะ ตรงนี้นะ ตรงเหนือ นะครับเหนือชื่อหลวงปู่ นะครับเหนืององูนะครับผม เป็นจุดสังเกต ครับขอบคุณมากครับ แก้ไขนิดนึงนะครับโค้ดไม่ใช่รูปตัวนะนะครับผมเป็นตัวอนะฮะ ตัวอ นะครับผมแก้ไขนิดหนึ่งขอบคุณครับ